Okay, let's go.
สวัสดีครับวันนี้ครับพบกับ Gold Master Trader GMT พาวางแผนวิเคราะห์เทรดทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 นะครับ ก็วันนี้จะมาวางแผนเทรดทองคำนะครับล่วงหน้านะครับสำหรับเพื่อนที่ ชอบแผนเทรดนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แผนได้นะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ให้ทั้งในเรื่องของเทคนิคและก็ fundamental เลยนะครับสำหรับแผนเทรดทองคำนะครับสำหรับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ตามที่มีข่าว Nonfarm เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็เป็นผลบวกกับราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำ ก็มีการดันราคาขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเป็น sideway up ขึ้นมานะครับ ไม่ได้ขึ้น แรงนะครับ แต่เป็นการ sideway ขึ้นมานะครับ ก็เป็นตัวเลขนะครับ ค่าตัวเลขได้ออกมาน้อยกว่าคาดนะครับทำให้ราคาทองคำนั้น ราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องของปัจจัยทางเศรษฐกิจหลาย ๆ อย่างนะครับ ตอนนี้ก็ยังมองทิศทางทองคำนะครับ ยังเป็นทิศทางแนวโน้มที่ สามารถที่จะ uptrend ขึ้นไปต่อได้นะครับ แล้วก็เป้าหมาย target นะครับ ก็มีโอกาสลุ้น all time high ได้เหมือนกันนะครับ ราคาทองคำยังไม่เสียทรงและก็เสียเทรนนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์นะครับใน time frame ตั้งแต่ week เลยนะครับ สัปดาห์ล่าสุดนะครับ มีการปิด week ขึ้นมานะครับ ก็ แท่งจะปิดวันจันทร์วันเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะ ปิดแท่งเขียวขึ้นมาได้นะครับ ราคาก็วันจันทร์มีลุ้นนะครับที่จะเปิดเก็บราคาขึ้นนะครับ ว่าแท่งเทียนนะครับค่อนข้างที่จะ ส่งราคาขึ้นนะครับ หลังจากที่ แท่ง ราคานะครับ ไม่หลุดโซน demand โซนนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า ราคา 4,450 นะครับ เป็นตัวแนวรับ ของหลาย ๆ วันนะครับ ที่ราคานะครับ ไม่หลุดนะครับ ทุกครั้งที่ลงมา ราคาสามารถดึงกลับนะครับ ไปยืนโซนได้นะครับ จึงมองว่าโซนนี้นะครับ เป็นโซนสำคัญนะครับ แล้วก็ถ้าตีกรอบ Fibo ดูนะครับ จะอยู่ในช่วงที่ Fibo 0.18 นะครับ ก็ค่อนข้างเป็น Fibo ที่สำคัญนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับกราฟทองนะครับ ขึ้นมาแตะเกือบ 10 520 นะครับ ก็จะเป็น โซน Fibo สำคัญเช่นกันนะครับ ดังนั้น เป้าหมายนะครับ ก็ถ้าราคาเปิดวันจันทร์นะครับ เปิดเก็บขึ้นมานะครับ มีโอกาสนะครับ สามารถที่จะเปิดข้าม โซน 4,520 ได้นะครับ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ถ้าสามารถยืนโซนได้นะครับ แล้วก็ เป้า target นะฮะโซน buy นะครับ ก็จะเป็นโซนนี้นะครับ โซน buy สำคัญนะครับ 4,480 นะครับ โซนนี้ครับที่เป็นโซนที่กราฟนะครับ เบรกราคานะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังอยู่ในเส้น trend line แนวรับ ของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แต่สังเกตว่า RSI นะครับยังมีแรงงัดตรงขึ้น ต่อได้นะครับทำให้มองว่าราคานะครับมีลุ้น ขึ้นต่อได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ถ้า ตีสวิงด้านบนลงมาจะเห็นว่า ราคาทองคำนะครับ เบรกกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนแรกจะอยู่ในกรอบนะครับ ตอนนี้ก็ เบรกตรงนี้นะครับ จุดเบรกราคาขึ้นไปนะครับ วันจันทร์มีโอกาสนะครับ ที่จะเปิด gap นะครับ ราคาขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็โซน ต้านปัจจุบันก็ราคาด้านบนเลยนะครับ supply zone 4,400 4,550 นะ โซน ปัจจุบันนะครับก็คือที่ติด ล่าสุดนะครับ 4,420 นะครับ ถ้าขึ้นไปได้นะครับ ราคาเปิด gap ขึ้นไปได้นะครับ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ราคาสามารถขึ้นต่อได้เลยนะครับ ครับสามารถเปิด gap แล้วก็ไม่หลุดราคา เปิดวันนะครับ ราคาดันราคาขึ้นไปทดสอบตัวด้านบนเลยครับ แต่ถ้าราคานะครับ มีการพักตัวมีการย่อนะครับ ก็มีแนวรับนะครับ อย่างเช่น โซน time frame ย่อยตรงนี้นะครับ demand zone 4,000 ประมาณ 490 ถึง 4,500 นะครับ ถ้าลงมานะครับ ย่อลงมาก่อนนะครับ ก็ยังมองว่า ย่อเพื่อขึ้นนะครับ แล้วก็โซนสำคัญด้านล่างก็มองขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะหลายๆ time frame นะครับ ยังเป็นทิศทางแนวโน้มมองขึ้นอยู่นะครับ กราฟตอนนี้จึง เป็นการ bias มองขึ้นนะครับ วันจันทร์กราฟ มีท่ากระโดดนะครับ มีลุ้นมาก กระโดดขึ้น ทะลุ gap ขึ้นไปนะครับ แล้วก็พักตัวแล้วขึ้นต่อมีโอกาสนะครับ ก็สำหรับใครที่รอ sell นะครับ ก็รอโซนด้านบนนะครับ แต่รอ buy นะครับ ย่อนะครับ พยายามอย่าไล่ราคานะครับ บางครั้งราคา อาจจะ มีการแกว่งตัวนะครับ แล้วก็ พักตัวได้นะครับ ถ้าราคา ขึ้นไป เราสามารถย่อ buy ได้ครับ ถ้าย่อลงมาก่อนเรา buy นะครับ ถ้าจะ sell ก็อาจจะเป็นการสวนเทรนนะครับ แต่ก็ รอนะครับ รอชุดพักตัวใน time frame ย่อยได้นะครับ 15 นาทีนะครับ ถ้า ราคานะครับมีการ overbought นะครับ สามารถที่จะ sell ลงมาได้นะครับ แต่ยังมองภาพรวมนะครับ มองขึ้น ต่อนะครับ มีโอกาส break all time high นะครับ ทองคำรอบนี้ มีลุ้นมากครับ ก็ยังไงเพื่อนๆที่เทรดก็ MM Port นะครับ วางแผนเทรดนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ มีเดี๋ยวมาอัปเดตแผนกัน ในกลุ่มต่อได้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาเทรดนะครับ วิเคราะห์ให้เพื่อนๆแบบนี้นะทุกๆวันนะครับสำหรับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ